ก็เป็นเส้นทางที่เราออกมาเมื่อสักครู่นะครับก็
ต้นเหลือก
กัปตันเมธา
ม่วงกับพลอยทะลุกับเหลือกตู้
กัปตันเมธาเลือกทางถูก ตรงนี้เราคล้ายกับว่าเราเข้ามาอยู่ในอ่าว แล้วก็ ระหว่างเบื้องหน้านี่ก็จะมีทางออกไปสู่ทะเลใหญ่ได้อีกทางหนึ่งแล้วก็มีเกาะเล็กๆอยู่สามลูกสี่ลูกนะครับ กัปตันเมธาบอกว่าเป็นสถานที่ที่ใฝ่ฝันมานานแต่นานแล้วที่ว่าจะนั่งเรือมาสู่อ่าวที่นี่คืออ่าวบุญคงแล้วก็วันนี้ก็ได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีที่มาถึงที่นี่ได้อย่างที่ วาดหวังมานานนี่ ไปดูเบื้องหน้ากันครับมีหน้าผาที่ดูคล้ายเป็น โรงละครกัน เบื้องหน้านี่เป็นคล้ายๆกับเป็นหินย้อยหรือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคใดก็ยากที่จะคาดการณ์ได้แต่ก็มีลักษณะแปลกๆที่เราไม่ค่อยได้เห็นจากจุดอื่นของจังหวัดตรัง เราวันนี้เรามาพบได้ที่อ่าวบุญคง แห่งนี้นะครับ
ด้านหลังว่าง
ตรงนี้อาจจะเป็นโถงถ้ำที่ยังไม่มีใครสำรวจก็เป็นไปได้ อาจจะมีช่องทางเข้าไปอีกไกลๆก็เป็นไปได้นะครับ ก็วันนี้เรามาสำรวจแค่เบื้องนอก งดงามมากทีเดียวครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ มีนกบินอยู่เบื้องหน้า ขอเชิญชวนว่าท่านใดที่ยังไม่เคยมาสำรวจอ่าวบุญคง ก็ลองมาดูกัน ผมเชื่อด้วยเป็นการส่วนตัวว่าที่นี่น่าจะรองรับการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังได้เป็นอย่างดีครับ เป็นคล้ายกับหินย้อย แต่ว่าเราก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นหินย้อยหรือว่ามันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของผิวโลกเมื่อหลายสิบหลายร้อยหลายพันปีก่อนหรือไม่อย่างไร ก็เป็นมุมที่ไม่ชินตา เป็นมุมที่เพิ่งได้เห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ ทางตรงกลางภาพนี่ก็เหมือนโถงถ้ำเล็กๆที่เกิดจากการ กัดกร่อนของคลื่น และลม ตรงขวามือนี่ก็จะเป็น หาดราชมงคลหรือหาดมหาวิทยาลัยเทคโนโลเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยตรังนะครับ